ไป ดึงแล้ว
ดึงอีกแล้วนะ โอ้โห ตัวนี้โมโหลาน โอ้ยหล่านางเอ้ยความหักความหมักมาแลนกลุ่มคือกระซุ่มงุ่มหัวความหักความหมักมาพ่อคือกระท้องุ่มไว้เด้ออีหล่าเอ้ยเพิ่นว่านะครับสวัสดีครับผมเก่งกาจเดอะคอมเมเดี้ยนไทยแลนด์ครับแซ่บมหาศาลวันนี้ผมเก่งกาจอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับผมอยู่กับคุณพ่อศักดิ์นะครับและก็ลุงทายนะครับวันนี้จะมาตกปลากันนะครับสิหมานสำไหนพี่น้องครับไปเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้ตกปลาสิหมานสำไหนนะครับอยู่ทีพี่น้องครับพี่น้องอยู่ทีหรือว่าอยู่หน้าของพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องกันเองเพิ่นมีบ่อปลานะครับเพิ่นเลี้ยงปลาไว้นะครับเพิ่นบอกว่ามาเลยมาตกปลากันว่าสันทางที่มันหมานนะพี่น้องเนาะผมกับคุณพ่อศักดิ์กับลุงก็เลยพากันมาครับพี่น้องไปแต่แน่นอนครับถึงเราจะเข้าป่าเข้าดงยังไงก็แล้วแต่ป้องกันอยู่ก่อนนั่นคือหน้ากากอนามัยนะครับผมช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับไปใส่มาใส่กายป้องกันระมัดระวังนะครับพี่น้องครับช่วงโควิดต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ขนาดอยู่กลางป่านะครับพี่น้องครับนี่ครับเบื้องบรรยากาศรอบข้างครับพี่น้อง นี่เห็นไหมครับอยู่กลางป่าครับพี่น้องครับ นี่คือกลางป่านะครับ อยู่นครสวรรค์นะครับไม่มีใครคนไม่เยอะนะครับผมปลอดภัยมีแต่พี่น้องมีแต่ชาวบ้านนะครับผม มาดูกันนี่บ่อปลา นี่เห็นนะครับมาถึงแล้ว บ่อปลานะครับ นี่ลุงทายอยู่ตรงนี้ ลุงทายนั่งอยู่ลุงทายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<coughs> เป็นยังไงบ้างได้ยัง
ยังครับยังต่อแต่มันยังไม่ติดครับ
อ๋อแต่ลงเบ็ดไว้แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้สุดยอดหน้ากากอนามัยมีทุกคนเลยแจ๋ว
ครับผมครับผมครับ
โอ้นี่เจ้าของหน้าเพื่อนนะครับผมสวัสดีครับผม ปลานี่เลี้ยงไว้ไหมครับนี่
ก็ไม่ได้เลี้ยงแล้วปล่อยธรรมชาติอ่ะ
ธรรมชาติใช่ไหมครับโอ้มีปลาช่อนอะไรก็มีเนาะ
มันมีแต่ยังว่ามันมีปลาใหญ่ไอ้พวก ไอ้บิ๊กหวายอะไรพวกนั้นน่ะมันไม่อยู่แล้วมั้งมันคงจะขับกินหมดแล้วมั้งที่มันแคบอ่ะ
โอ้บิ๊กหวายบิ๊กนี่คือใหญ่นะ
ใหญ่สินะ
โอ
เว้ลากินเบ็ดมันเบ็ดขาดเลยตาสักเคยติดตาสัก
อ๋อคุณพ่อศักดิ์เคยได้ไปแล้วปลาสวายใช่ไหมครับ
เบ็ดขาด ไอ้ปลาเผาะปลาอะไร แม่น้ำโขงก็มี
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะโอ้โห
นี่ แต่มันผอมไม่น่ากินแล้ว ปลาไม่ได้เลี้ยงอ่ะเมื่อก่อนนี่ไปเอาไส้หมูพยุหามาเลี้ยง
ครับ โอ้โอ้โอ้เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะว่าข้างในนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพ่อศักดิ์เขาลงเบ็ดไว้แล้วมั้งป่านนี้ นี่ครับพี่น้องครับ
ปล่อยแบบธรรมชาตินะ
ปลาธรรมชาติครับพี่น้องครับไม่ได้ปลาเลี้ยงนะครับปลาธรรมชาติมีอะไรก็เอามาปล่อยใช่ไหมฮะ
ปลาเล็กปลาน้อยไม่เหลือแล้วมันกินหมดปลาใหญ่ๆอยู่อะ
อืม เดี๋ยวไปดูกัน ไหนเบ็ดของลุงอ่ะ
เสร็จอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้นี่เหรอ
ผม
มันตอดบ้างหรือยังเขาเรียกตอดไหม
ตอดครับมันตอดแต่มันยังไม่ เต็มที่มันยังไม่อด
<coughs> เมื่อตะกี้เนี่ยลุงเจ้าของสวนเขาบอกว่าเป็นปลาใหญ่เลยนะ
ใหญ่
ไอปลาเล็กไม่ค่อยมีนะที่เนี่ยเพราะว่าปลาใหญ่ก็คือสวายใหญ่เลยว่างั้น
จะไหวใหญ่เลยอย่างน้อยก็3 โล 4 โล 5 โลขึ้นไป
3 โล 4 โล 5 โล โอ้ นี่นะครับ
มันตอดมันตอด มันไม่เอาจริง
นี่คือเบ็ดของลุงไทยนะเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะ
ครับผม
ได้ปลากันไหมนะครับผมสีหมานบ่นะครับผมเอาเบิ้งสถานการณ์เรื่อยๆที่พี่น้องเด้อ นี่ครับ บรรยากาศหนองนะครับผมเป็นลักษณะนี้นะครับผมเป็นหนองธรรมชาตินะครับผมอยู่กลางป่า นะครับ ปลากับเป็นปลาธรรมชาตินะครับผม มีอย่างเอามาปล่อยไปในละวาบ้างหัน เอา คอยติดตามเราเบิ้งเราชมเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ เอาละครับพี่น้องครับ อ่ะ พ่อสักได้ขึ้นมาแล้ว ปลาอย่างน้องพี่น้องเนาะ ใหญ่ไหมพ่อ โอ้กงคงนงเลย เอาดูสิดูสิ อ้าวหนึ่งแต้มโอ้โหเฮ้ยปลาอะไรพ่อ ปลาสวาย โอ้ย นี่ครับคุณพ่อศักดิ์เอามาแล้วนี่ได้แล้ว โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะ กี่โลแล้วเนี่ย โอ้ยนี่ครับพี่น้องครับเพิ่งใกล้ๆครับ โอ้นี่ครับ ปลาสวายนะครับผม
โอ้ยเห็นเกินจริงไอ้เหี้ย
เหยื่ออะไรแล้วนะ นี่นะครับพี่น้องครับได้แล้วครับตัวหนึ่งนะครับผมปลาสวายนะครับ <coughs> หนุ่มๆอยู่มั้งเนี่ยตัวเนี้ย โอ้โหกลืนเข้าไปเต็มคอเลย ลึกเลยคราวนี้เอาเบ็ดออกยากเลย เอาไปเอาขึ้นฝั่งกันไหมดูถ้าจะกลืนลึกเลยเนี่ย เมื่อกี้ลุ้นปลาอย่างเดียวเลยยังไม่ได้เจอคุณพ่อศักดิ์เลยพ่อศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่หนึ่งคะแนนแล้วนี่พี่น้องมึงไปอย่างนี่โตไงเลย เดี๋ยวขึ้นฟังพี่น้องขึ้นฟังกัน กลืนเข้าไปลึกจัด นี่ครับพี่น้องครับตัวแรกนะครับผมของพวกเรานะครับผมนี่นะครับ สวายใหญ่
จับหางจับหาง
โอ้จะอ๋อต้องจับหางจับปลาสวายต้องจับหางโอ้โหหนัก
ยกมือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้นี่ไหลยกกับที่บ่ขึ้น ใส่กระสอบเลย บึ้ม ใส่กระสอบไปเลย นี่ครับผมคุณพ่อศักดิ์กับคุณลุงไทยนะครับวันนี้ได้มาแล้วหนึ่งตัวแรกนะครับแหกหมันแล้วพี่น้องแหกหมันแล้วครับฮะติดตามรับชมกันต่อนะครับเหยื่ออะไรนะไส้หมูเหรอ
ได้หมูได้หมู
ไส้หมูโอ้ ตอนแรกนึกว่าใส่เหยื่อลำเหยื่ออะไร ดูลีลาการตีปลาของพ่อศักดิ์ดูฟึบกลางหนองน้ำ ระวังตาเด้อลุงไทย <laughs> พี่ตีไป ฟึบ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  ฟึบ จ๋อมพูน รอเบิ่งผลงานครับพี่น้องครับ ว่ามันกินอีกเลยดิคือยังส่งตึงๆ <laughs> เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาอีกแล้วอีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว แต้มสองแต้มสอง <laughs> เอาเลยเลยเลยลุงไทย ดูแล้วถ้าใหญ่ๆตัวเนี้ย ดังตุ่มเลยพี่น้องมังหันนี่ครับ โอ้โหดึงยาวเลยคราวนี้ของลุงไทย หนักไหมหนักไหมตัวเนี้ยอยู่ไหมลุงไทย มีกิ่งไม้ห้อยมาด้วยโอ้โหใหญ่ตัวนี้ใหญ่นะเนี่ย เหรอโอ้ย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  ดึงแล้วดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วดึงแล้วโอ้หมานคักว่าเข้าเดี๋ยวไม่ตุ่มต่ำตุ่มต่ำโอ้เป็นน้ำมันครับพี่น้องครับ สวายเหมือนเดิมเนี่ย อุ้ยไม่ใช่สวาย ยี่สกยี่สก ยี่สกเลยล่ะ เห็นหลังแล้วเนี่ยนั่นนั่นนั่นโอ้โหระวังนะลุงระวังนะ มันจะหลุดปะเนี่ย โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะ เบิ้งไกลๆครับพี่น้องครับเบิ้งไกลๆพี่น้องเบิ้งไกลๆเบิ้ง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 มันดึงเบ็ดเบิ้ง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  โอ้โหโอ้ยหักระวังหักระวังหัก ระวังหักระวังหักโอ้โห ชูขึ้นสูงดิเอาขึ้นมาสูงก่อนเดี๋ยวมันลงไปข้างล่างปอดปลาอะไรนะดิยี่สก โอ้โหยี่สกใหญ่เบิ้งพี่น้องครับเบิ้งใกล้ๆครับ ปอด โอ้ยพี่น้องครับ ยี่สกใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไปเอาขึ้นมาข้างบน โอ้ นี่เหยื่อยังเหลือเต็มๆอยู่เลยเนี่ย เพิ่งกัดนะ นี่ครับพี่น้องครับ ดอกที่สองครับพี่น้องครับปลายี่สกใหญ่นะครับ
ตัวขนาดนี้สงสัยต้องใช้
ปลายี่สก ปลายี่สกกับ
ไม่ใช่ปลายี่สกแล้วเขาเรียกว่าปลาหายากเลยนะเนี่ย
ปลา
เขาเรียกว่าปลาบ้าปลาบ้า
นวลจันทร์มั้ย
ปลาบ้าปลาบ้า
แล้ว ยี่สกกับปลานวลจันทร์อันเดียวกันไหม
ไม่เหมือนคนละอย่าง
โอ้
นี่ปลาบ้าเนี่ย
มึงกับพี่น้องตัวนี้มีประมาณกี่โลได้เนี่ย
แต่มันอาจจะเป็นลูกผสมเพราะว่าผมเคยผสมไว้
นี่ครับถ้าเทียบกับผมแล้วเห็นไหมครับความยาวของปลาตัวนี้
เอา ไอ้พ่อปลาบ้าแม่ปลาไอ้เขาเรียกว่าปลาอะไรเนาะเดี๋ยว
โอ้ใหญ่ครับใหญ่ครับ
เนี่ยมันอาจจะลูกผสมก็ได้ผมเคยเพาะ แล้วก็เอาลงบ่อไว้
นี่ครับระดับเท่าหัวผมนี่ครับ2 โลได้นี่หมดเครื่องแอวเลยอ่ะใช่ โอ้แย่ครับแย่ครับหนักตึงเลย เอาอีกแล้วครับพี่น้องอีกแล้วครับอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว โอ้ อีกแล้วเหรอ โอ้อันนี้ตัว3เลย โอ้โหอันนี้ใหญ่โอ้โห โอ้โห นี่สวายใหญ่เหมือนกัน โอ้ยพี่น้องครับหมันครับพี่น้องครับ
นี่อ้วน
อ้วนเลยตัวเนี้ย หมันครับหมันครับ โอ้โหเป็นน้ำมันครับพี่น้องครับ โอ้ดีเนาะ ลงปุ๊บกินปั๊บลงปุ๊บกินปั๊บไม่ผิดหวังจริงๆโอ้คักคักคักมหาศาลนี่ครับพี่น้องครับ งานนี้บอกเลยมหาศาลมากๆเนี่ย3ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับข้าวเดียวครับเอาหลุด เอ้ยตัวนี้ไง นี่ครับปลาสวายไงครับพี่น้องครับ โอ้ยเงียงแหลมครับ3 ตัวแล้วครับพี่น้องครับหมานหมานหมาน งานนี่ ไม่ผิดหวัง มันสิลงไปในน้ำเด้อ ใส่ลงไปในกระสอบคิดเบิ้งพี่น้องมาตกปลาเอากระสอบมาเลยครับมั่นใจครับพะนะพอซักว่าผูกไว้เลยใส่กระสอบผูกไว้เลยคือง่วงคือขั้วนี่แหละเบิ้งซ่อง ว้าย หมานหมาน3 ดอกแล้วครับพี่น้อง3 ดอกแล้วครับ ติดตามรับเบิ้งรับชมต่อแล้วครับพี่น้องครับเบิ้งดอกต่อไปครับ เบ็ด2 หลังครับพี่น้องเบ็ด2 หลังตีถิ่มไว้ สุดยอดนะพ่อนะ
ตัวแล้วครับสามตัวแล้วครับ
3แล้ว เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอีกแล้วเอาเร็ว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  ดอกซี่เลยพี่น้องดอกซี่ดอกซี่สิ่งใหญ่ซ้ำไหนมึง เอาเร็ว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 มึงท้ายเร็ว ไม่ดึงเบ็ดลงไปหมู่กูจูเลย เอาเร็ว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 เดี๋ยวหลุดก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงเลยแรงเลยแรงเลย เฮ้ย สีชมพูอ่ะฮะสวายเลยสีชมพู มึงพี่น้องมึงพี่น้องเบิ้งเบิ้งป้าโถ <laughs> สีชมพูสีชมพู นั่นนั่นนั่นสีชมพู โอ้โหเบิ้งเบิ้งเบิ้งมันดึงเบ็ดไปมึง สวายเหรอ เห็นท้องชมพูชมพูอ่ะ นั่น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 โอ้โหโอ้โหโอ้มันสู่เบ็ดครั้งเนาะ โอ้โหไม่ผอมหรอก โอ้โหระวังระวังนะลุงระวังนะ หลุดได้นะเนี่ย นี่ เฮ้ยพี่น้องครับ โอ้โหโอ้โห
ไม่ผอมอ้วน
นี่ครับ
พอแล้ว
โอ้โห ตัวที่4แล้วลุงไทย มาหาขึ้นมาข้างบน มันออกจอยๆยังน้อยพี่น้องตัวนี้ครับแต่ก็เงาใหญ่อยู่ครับ มันบ่น้อยดิเนี่ยมันใหญ่ดินี่ นี่ครับ โอ้ลุงไทยว่าขันตัวน้อยขันสิปล่อยพะนะว่าว้ายส่วนสิได้เนาะ ปรึกษากันมันสิปล่อยขึ้นบ่พะนะมันตัวเพิ่นว่ามันผอมพะนะ ผอมอยู่หรือพ่อ สรุปว่ายังไง ปล่อยเหรอ โอ้มันผอมเหรอ มันบ่ค่อยได้กินอย่างบ่ปลาตัวนี้ โอ้ยปล่อยขึ้นพี่น้อง
ให้
เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ให้ ดึงแล้ว
ดึงอีกแล้วนะ
ไปดิวิ่งไป
อีกแล้วนะ ดึงแล้วดึงแล้ว โอ้ โอ้ ยังไงอยู่ไหม โอ้โหโอ้โหดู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  โอ้โหไอตัวนี้แรง โอ้ยไอ้นี่ใหญ่ปะ ผมว่ามันใหญ่ทุกตัวนะ โอ้เป็นน้ำมันครับพี่น้องครับ ตีปุ๊บกินปั๊บเลยแห้งแดดจังสินี่แห้งกินดีครับมันร้อนมันแดดด้วยเนาะมันกินไว งับปั๊บงับปั๊บเลยโอ้โหไอ้นี่ใหญ่เลยนี่รุ่นใหญ่ไม่ผอมแน่ๆ นี่พี่น้องครับนี่โอ้โหตัวนี้มโหฬาร นี่ใหญ่สุดเลยเนี่ยตั้งแต่ได้มาวันนี้เนี่ย เย่หลายจะว่ากล้าปลด ปล่อยไปแล้วเมื่อกี้ในตัวนั้นนะ โอ้
อยู่นะที่นี่
โหพี่น้องครับตัวนี้อ้วนครับพี่น้องตัวบักเย่เลยครับตัวนี้ผมว่ามีประมาณ3 โลถึงไหม3 กว่าเลยเหรอ โอ้โห โอ้กลืนเข้าไปลึกเลยคราวนี้ปลดยากด้วย อ้วนตัวนี้อ้วนเลยละ วันนี้โอเคนะลุงไทยนะ โอ้โหไม่ผิดหวัง
โอ้โหผอม
ผมก็ยังดี
ผอมอีกแล้วเหรอ
นี่ยังดี
ดูสินี่
หางไป
ปล่อยมันนะ
โอ้ยหางมันเล็กไง หางมันเล็กแต่ช่วงกลางมันใหญ่หมดเลยเนี่ย
อย่าให้ไปตัวนั้น เอาไปเถอะเหมือนกัน
โอ้ยมันหลายปานนั้นดีด้วยนี่ โอ้โห
เบ็ดมาใหม่
กลืนเข้าไปลึกเลยด้วยเนี่ย โอ้โหลุงไทยสิปล่อยอย่างเดียวเลยทางนี้จะปล่อยอย่างเดียวเลย ผมว่าอันนี้ใหญ่กว่าไอ้ที่อยู่ในกระสอบอีกผมว่านะ ใหญ่กว่าในกระสอบอีกดีไม่ดีไข่ด้วยเนี่ย ไข่ไหมหรือไม่ไข่ โอ้พี่น้องครับหมานครับพี่น้องครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดิพี่น้องข้าวเดียวพี่น้องมันแดดพร้อมครับพี่น้องนี่ครับ มันแดดตีไปยังไงก็กินพี่น้อง เดี๋ยวนี้คือว่าร้อยน้ำถ่ายกินองลงเองเลียงอยู่ผมว่านี่ยุ่งในนี่ โอ้โหปวดยากพร้อม มันกินเข้าไปกลืนเข้าไปลึกไง เกี่ยวอยู่ตรงไส้มันแล้วมั้งไอ้ตัวนี้ยังไงก็ปล่อยไม่ได้กลืนเข้าไปลึกขนาดนี้ยังไงยังไงเอาเบ็ดออกมาดีไม่ดีมีหวังตาย ปล่อยลงไปก็ไปเป็นปลาตายในหนองน้ำ
ที่ผมผอมปล่อยไม่เอาให้มัน
ดีไม่ดีตัดเบ็ดเลยผมว่านี่ พี่น้องครับเสี้ยนปลาครับพ่อศักดิ์กับลุงทายวันนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ3 ตัว 4 ตัวแล้วครับแต่ปล่อยไปหนึ่งตัวหนึ่งเมื่อกี้นี้บอกว่าผอมว่างั้น ผอมปล่อยอ้วนเอา โอ้ยได้เยอะเลย
ฉันใช้ได้เนี่ย
โอ้โหยังไงก็ตายถ้าเลือดขนาดนี้นะปล่อยไม่ได้ตัวเนี้ยเอาขึ้นเลย
ตกโหเดี๋ยวฝาบน
<laughs> เอาไปหลายๆเจ้าของหน้าผลจมตี เจ้าของหน้าเพิ่นก็ใจดีใจดีครับพี่น้องครับป๋าเพิ่นใจดีครับคุณลุงว่างั้นนี่ครับเพิ่นบอกว่าคันเอาไปได้เอาไปเลยเพิ่นนะเพิ่นว่าปลาหลายครับอยู่ในหนองนี่ เพิ่นบ่ได้มาเลี้ยงหัวอาหารนี่ครับพี่น้องครับเพิ่นปล่อยตามธรรมชาติมันก็ใหญ่ขึ้นมาของมันเองครับพี่น้อง ไปตัวนี้เอาใส่กระสอบเลยผมว่านะ4 ตัว 5 ตัวปล่อยไปตัวหนึ่งเหลือ4กับตัวนี้ ว้าวตรงนี้ ไงครับ โอ้มีแต่รุ่นนี่เลยครับปลาอยู่นี่มีแต่ตัวใหญ่เลย
ทองเลยนะ
ดูท้องผมก็ว่ามันท้องป่องๆอ่ะ เอ๊ะป๋าครับไอปลาอยู่ในตรงนี้ทำไมมันตัวมัน สูสีกันหมดเลยเล็กใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าตอนเอามาปล่อยคือปล่อยไว้ทีเดียวเลยเหรอครับ
ก็แบบเอาย้ายบ่อมาจากโน่นนะจากหน้าบ้านโน่นนะ
แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยไม่ได้เอาหัวอาหารเลย
แล้วก็ แต่เวลาย้ายมันก็ตายเยอะนะ
ครับ
ตายหลายสิบตัว
ไม่ได้เอาหัวอาหารอะไรมาหว่านคือเลี้ยงธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ
กินผักบุ้งกินอะไรไปจอกแหนไปในหนองน้ำ
กินผักบุ้งกินแหนอะไรแบบนี้
กินหญ้ากินอะไรไปเนาะ
บางทีข้าวหมาเหลือก็สาดให้มันกิน
อ๋อ
ต้มข้าวปลาให้หมากินมั่ง
เพราะว่าส่วนใหญ่ดูแล้วมันมีแต่ตัวเท่าๆกันโตกว่ากันก็โตกันไม่เยอะใหญ่นะ ตัวกว่ากันไม่เยอะใหญ่
มีไอ้ใหญ่ๆก็มี
เหรอ
ไอ้ลูกปลาผสมอะนะ
ครับ
บิ๊กหวายอะไรพวกนั้นมี
โอ้ โอ้คักคักคักมหาศาลครับพี่น้องครับงานนี้ครับ บ่ผิดหวัง อะไรนะ
เอาแค่พอกิน
เอาตัวอ้วน
นายพานว่าไงนะไอตัวไหนยังไงนะ
ไอตัวผอมไม่เอาปล่อยเอาแต่ตัวอ้วน
เอาแต่ตัวอ้วนนะเมื่อกี้ก็ปล่อยไปแล้วตัวเมื่อกี้ปล่อยไปแล้วตัวหนึ่ง
ปล่อยไปแล้วไม่เอา
เวลาหิวก็มาตกใหม่
โอ้คักคักพี่น้อง
อย่าไปหมดแล้วไม่เอา
มหาศาลครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังรับเบิ่งรับชมคลิปนะครับก็เข้ามากดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่องแซ่บมหาศาลนะครับพี่น้องครับนี่ครับบรรยากาศนาป่า ญาติๆกันนี่แหละครับที่จังหวัดนครสวรรค์ มีหนองปลามีนู่นข้างหลังก็เป็นไร่กล้วย ปลูกกล้วยขายใบตอง อยู่แบบธรรมชาติ เงียบๆคนเดียวเหงาๆก็ให้พวกเรามาตกปลากันวันนี้สุดยอดจริงๆป๋าบอกเลยว่าถ้าได้ไปเยอะเท่าไหร่ก็เอาไปเลยไม่ว่ากันโอ้โหใจดีมากอ่ะค่อยเราเบิ่งรับชมต่อครับพี่น้องครับอีกแล้วพี่น้องครับ อ่ะหลังนี้ของพ่อศักดิ์ลากมาลากมา อยู่แล้ว โอ้โหดึงใหญ่เลยดึงใหญ่เลยดูสิดึงใหญ่เลย ดึงใหญ่เลย หนักไหมเล่า โอ้โหไม่ธรรมดานะตัวเนี้ยดูสิดูมันสู้เบ็ดดิ ปลาอะไรพ่อ สวายใหญ่ไง นี่ต้องค่อยๆโยกค่อยๆโยกค่อยๆดึงถ้าเราไปสู้มันมากเบ็ดขาดได้นะครับ ใหญ่ไหมโอ้โหอันนี้ใหญ่เลยเนี่ย โอ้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  มันเสียวคนลงน้ำนั่นนี่ นี่ดึงแล้วดึงแล้ว โอ้โหต้องปล่อยไปก่อนต้องปล่อยเชือกให้มันก่อนเพราะถ้าเราสู้ปุ๊บนี่เบ็ดขาดได้นะครับเพราะมันตัวใหญ่มาก พลังมันเยอะ นี่วิธีการเอาปลาขึ้นหนองนะครับของคุณพ่อซักครับ คอยดูว่าจะยากขนาดไหนยากง่ายขนาดไหนดึงแบบอีกแล้ว พลังมันไม่หมดเลยไงพ่อ โอ้โหใหญ่เลยตัวเนี้ย ตัวนี้ผมว่ามี5 โลวะ4-5 โลได้ไหมเนี่ยเห็นตัวมันแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ถ้าทำไม่ดีในเบ็ดหักได้นะเนี่ย โอ้โหเบิ่งมันดึงเบ็ดหนีพี่น้อง ปกติครับพี่น้องครับต้องดึงขึ้นได้แล้วครับพี่น้องมันตัวใหญ่ครับพลังมันหลายครับพี่น้องครับมันบ่ยอมว่างมือเลยครับพี่น้อง ขนาดเป็ดเบ็ดข้าปากมันอยู่นี่ โอ้ยขาอิลิเบิ่งแห้งขาอิลิเห็นบ่นอกครับพี่น้องครับผมลงไปไกลบ่เลยนะครับผม นี่ตกน้ำนี่ครับโอ้โห มันจะล่อให้เบ็ดเราไปเกี่ยวไม้ไผ่นะเนี่ย นี่วิธีการเอาปลาขึ้นมานะครับต้องดูว่าถ้าปลานั้นหมดแรงนะครับ ตอนนี้ถ้ามันสู้เบ็ดมันดึงเบ็ดก็คือต้องปล่อยไปก่อนถ้าปลาหมดแรงมันจะรู้สึกว่าดึงขึ้นได้นี่เริ่มเหมือนแห้งแล้วมันจะอ้าปากขึ้นมาขันปากมันเลื่อยน้ำมั้งสิครับพี่น้องครับนี่มันจะอ้ามั้งสิครับ โอ้โห โอ้โหรุ่นใหญ่เลยตัวเนี้ย ปาโถ นี่ครับ บางมือมันก็กินดีบางมือมันก็กินบ่ดีนะครับมือนี้มันแดดโอ้ยเบิ้งพี่น้องนี่ โอ้โหโอ้โหพ่อระวังพ่อระวัง โอ้โหมันยังไม่หมดแรง โอ้โห นี่บุ้ยครับพี่น้องครับ ปลาตัวนี้ใหญ่กว่าหมูเลย ใหญ่ที่สุดเลย นะครับ ตั้งแต่ได้มาวันนี้นะครับเบิ้งครับพี่น้องครับ ประมาณกี่โลพ่อตัวเนี้ย
อยู่ประมาณ5 โล
5 โลได้ไหนลองยกขึ้นมาให้ดูดิ นี่นะครับ ปลาพี่น้องครับบักใหญ่เลยครับตัวนี้ครับไป บักใหญ่เลยครับตัวนี้ครับปลาฉลามหน่อยไหมโอ้เบิ้งครับ หนักตึงเลยโจๆขึ้นมาได้ โอ้คักอีหลีแห้งมันไหลครับตัวใหญ่ อ้วนด้วยใหญ่ด้วยดิ พ่อเลยบ่านี้พ่อเลยอยากกินยังมาเอาไหมป๋าคุณมา โอเคครับพี่น้องครับที่กำลังรับเบิ้งรับชมตอนนี้นะครับพี่น้องเนาะ พอแล้วนะพ่อนะ ใหญ่เลยรุ่นใหญ่เลยตัวเนี้ยใส่กระสอบนักตึงเลยบ่านี้เบิ้งเบิ้งเบิ้งข้างหลังเอาละครับ ท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่อง YouTube นะครับแซ่บมหาศาลนะครับผมพี่น้องครับเข้าไปใน YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าแซ่บมหาศาลเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมให้ด้วยนะครับค่อยเราเบิ่งรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับคงพอไว้เท่านี้ก่อนนะครับพบเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเอาเบ็ดออกไม่ได้เลย เอาไปทั้งเบ็ดเลยอะเชือกเบ็ดยังคาปากอยู่เลย โอ้ยเต็มถุงปุ๋ยเลย